น้อง
เบิ่งทีละ
<laughs> ตัวใหญ่หนึ่ง
เออ ลุยเลยได้พี่น้องครับ อืม อืม อืม
อืมน้อง
อืม
อืม
มาเด้อครับมากินก้อยบักนาวกุ้งสดกันพี่น้องโอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปกิน ก้อยบักนาวกุ้งสดพี่น้องแซ่บๆมาพี่น้องไปแซ่บๆแล้วกันครับเอาเลยลูก
ไหน
ปาดพี่น้องเบิ่ง
นี่น้อง
เบิ่งทีละ
<laughs> ตัวใหญ่หนึ่ง
เออลุยเลยได้พี่น้องครับ อืม อืม
แบบ
แล้วปะ บนน้ำใจ นุ่งอ่ะ อืม
หืม
อืม บนน้ำใจเลย อืม
อืมน้อง
อืม
อืม
น้ำใจป่ะมันเนี่ย
โอ้
แซ่บป่ะ
พร้อม
อ่า สดจืดพี่น้องมันอยากจดจืดจดจืด <laughs> ไปครับพี่น้อง มะนาวเปลือกมะนาวใส่ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บน้ำกันครับผม ตอนนี้ผมซ่าได้กับทุกคนครับ
อืม พี่น้องผมง่ายนึง
แซ่บบอล
แบบ
แซ่บของเรา โอ้พี่น้องแซ่บเด้อครับเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บกันครับ อืม
อืม
ไม่เปรี้ยวก็บ้าแล้ว
อืมกินเป็นแผ่น
อ่าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับบ่อยากคิดแขว กุ้งตัวใหญ่พี่น้องครับ ตัวใหญ่เลย แซ่บ ก้อยบักนาวของแท้
อืมกุ้ง อืม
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 อืม อืม กินพี่น้อง
ปัก
อืม อืม
ตุ้งยำด้วยป่ะ
หอม มันแซ่บ
อืม
มันหอมเลย บ่หือ มันแซ่บ
อุ้ย
อืม อืม
แน่นหนันบะลุง ใช่เหรอ
บ่ล่ะ
มันแสบมันนำบะลุงหมักนาวนะ
มัน เสิร์ฟเข้ามาผสม มันสดชื่น
อืม
สำหรับผู้ใด ง่วงนอน
อืม
กินได้ โอ้ยตั้งแต่ ย่ำบักนาวก็ยังกินกันอยู่เฮ็ดจังซี่ตัว
อืม
อืม อืม
เปรี้ยว
ตัวใส่พี่น้อง ครับ อืม นาว หอมพี่น้อง อืม คือเดี๋ยวซื้อแล้วกินได้ บ่ขึ้นอย่างนะว่า เฮ็ดแขวเป็นยัง
อืม
ครับ อยากแล้วมั้ง ขึ้นมา อืม อืม
อืม
เป็นยา
อืม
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 แซ่บพี่น้อง อืมน่าบ่ล่ะ
ลุงหนุ่ยรับจบ
อืม อืม
ลุงหนุ่ยรับจบเลย อืมเดี๋ยวนาว
อืม ยังมันถึงกินหมด แต่พริกบ่กินมันเผ็ด
อืม
อืมหอม กัดหอมด้วยอร่อย จากเลย หวาน ดีละ คนเดียวมึงเดียว
ลุงหนุ่ยเป็นตาแซ่บคัก อืม
หรือมันเป็นแต่แสบเขาจะห้องดา
สดน้ำน้ำกันนะ
อืม ของแท้
อืม อืม
อืม มันหมดจ้ะอืม
ครับ
ครับ
เออ
ครับ
อืม
อีกแล้ว
แซ่บ
เอามาลง ตอนนึง ตัวตึง เขามาเน่าเลยเหรอ กินหนึ่งสาม
ครับเงา
อืม อืม ซุปหมู
หอม
ลองเลย
เมาเลยบ่
อืมมาเลย จัดเลย
อืม
เบาเว้ยเพื่อน จับลอง บาดโตได้ใจตัวนี้พี่น้อง
อืม กูว่าเปรี้ยว
<laughs> แซ่บบ่ลูก กุ้งสดนี่น้องจานี่มักเบิดตัวอย่าง ตำกุ้งสดยำกุ้งสดก้อยกุ้งสด
เติมน้ำตาไหล
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็นเซเว่นแล้วก็น้องจ้าจ๋า Channel นำเด้อพี่น้องครับกราบขอบพระคุณที่พี่น้องที่ให้กำลังใจเรื่อยมากนะพี่น้องเนาะ ผู้บ่กินดิบก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องบ่ด่ามากกันเนาะครับเนาะ สำหรับผู้มักก็ ขอบคุณหลายๆครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับสวัสดีครับ
เอาเลย